ในวันที่ฝนตก ฝนกำลังเทลงมาอย่างช้าๆ ไม่หยุดหย่อน กระทบกับใบไม้จนชุ่มไปด้วยน้ำ ทำให้เราคิดถึงเรื่องราวของฝน ที่เราได้สนุก และมีความสุข เช่นเดียวกับต้นไม้ในตอนนี้ ที่เหมือนกำลังดีใจ ที่ได้เล่นน้ำ แต่ใครจะนึกล่ะ ว่าถ้าเกิดไม่มีสายฝน ไม่มีน้ำ มันจะเป็นอย่างไร ต้นไม้คงเศร้าแน่ๆ และเราคงไม่มีน้ำให้คิดถึง เพราะงั้น เราจะใช้น้ำให้คุ้มค่าที่สุด จะใช้เมื่อยามจำเป็น เพื่อให้เหล่าต้นไม้บนโลกใบนี้ ยังคงสดใสในทุกๆวัน